มา ล้อมวงกันเข้ามา มาเลยมาฟังกัน นะครับเดี๋ยวพูดทีเดียวเลย นะไออาการบ๊วยติดคอเนี่ยมันเป็นยังไง <laughs> พูดแล้วก็ แม่งเฮ้ยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ จะอธิบายยังไงอ่ะ คือมันเป็นการศึก ครั้งสุดท้าย ของปี 2025 นึกออกไหมครับ เกมส่งท้ายปีเก่าเกมสุดท้ายของปีแล้ว นะแล้วก็ที่สำคัญ คู่แข่งคือทีมบ๊วยของตาราง แถมไม่ใช่ทีมบ๊วยแบบธรรมดาธรรมดา เป็นทีมบ๊วยที่มีสถิติ ห่วยแตกที่สุดในพรีเมียร์ลีก คือมึงเตะมาจะครึ่งฤดูกาลมึงเก็บได้แค่2แต้ม สถิติที่ห่วยแตกที่สุดนะครับของทีมที่ตกชั้นของทีมบ๊วยพรีเมียร์ลีกคือดาร์บี้11แต้มเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว นี่จะครึ่งฤดูกาล วูฟแม่งเก็บได้2แต้มเพราะนั้นนะครับ บอกได้เลยว่านี่คือทีมบ๊วย นะเป็นทีมบ๊วย ที่มีความย่ำแย่ที่มีความบัดซบตบชักที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก แถมนะฮะยังไม่จบแค่นั้น แถมแม่งแพ้มา11นัดติดต่อกัน <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับเจอทีมแบบนี้เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเล่นในบ้านนะครับเกมสุดท้ายเกมส่งท้ายปีเก่าเกมสุดท้ายของปี 2025 ต่อให้สภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะไม่สมประกอบอาจจะไม่แบบตัวหลักอยู่ไม่ครบ แต่มันไม่มีเหตุผลอื่นใด นะครับที่จะไม่ชนะ ผู้มาเยือนอย่างวูฟ ไอเราก็เข้าใจนะครับว่าโอ้โห เกมสุดท้ายของปีทั้งที มันน่าจะได้รับของขวัญปีใหม่จากทีม love ของตัวเองนะน่าจะได้รับของขวัญปีใหม่จากพลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างความประทับใจในรูปทรงได้รับผลการแข่งขันที่ดีมากำนันแด่แฟนๆในนัดสุดท้ายของปีนี้นะฮะ <laughs> ที่ไหนได้นะ บ๊วยแม่งติดคอแล้วอย่างนั้นดีนะ ยังล้วงออกได้ไม่ถึงขนาด ตายหงตายห่าน ไปเริ่มกันที่ การจัดตัวผู้เล่น มันมาตั้งแต่จุดนี้เลย ย้อนกลับไปเกมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ย สุดท้าย รูเบน อโมริมก็ยืดหยุ่นเป็นนี่ว่า เฮ้ยรู้จักพลิกแพลงให้เข้ากับสถานการณ์รู้จักแบบเฮ้ยไม่ได้ตึงเกินไปไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในปรัชญาตัวเองแบบสุดโต่งถึงขนาดนั้น เฮ้ยจัด 4-2-3-1 นะครับจะทำแบบนี้ก็ทำได้แถมผลงานออกมาดีซะด้วย ครึ่งแรกก็เล่นได้ดีในเกมกับนิวคาสเซิล ใครๆนะครับคนทั่วทั้งโลกา เด็กผีทุกหมู่เหล่า ไม่เคยย่อมคิดว่า นัดเนี้ย นัดเจอกับวูฟ ที่โอลด์แทฟฟอร์ดยังไง นะยังไง แมนยูรูเบน อโมริมก็คงจะจัด ต้องวางสูตร 4-2-3-1 เหมือนเกมล่าสุด ใครๆก็น่าจะคิดแบบนั้น ผมเองก็คิดแบบนั้น ขนาดนะครับดูถ่ายทอดสด ผังการเล่นที่ขึ้นมาในการถ่ายทอดสดเนี่ย มันก็ขึ้นแบบนั้น 4-2-3-1 โอ้โหเฮ้ย วันนี้เอาเว้ยวันนี้เจอวูฟด้วยนัดที่แล้วขนาดนิวคาสเซิลไอ้ระบบนี้ยังเอาอยู่เลยเดี๋ยวเราจะได้เห็น รามีนซินาดีนอาเยนแพทริกดอกูขึ้นไปเล่นเป็นหน้าขวาแล้วก็อาจจะโชว์ฟอร์มวูบวาบนะครับสร้างความลำบากใจให้กับผู้มาเยือนอย่างจงหนักแน่ๆ ไอ้เหี้ย แม่งพอเห็นการยืนตำแหน่งบนฟลอร์ย่าแล้วเนี่ย อ้าวชิบหายผมตะโกนเลยอ้าวเฮ้ย แม่งหลังสามเหมือนเดิมนี่หว่า คือนาทีแรกตั้งแต่เขี่ยบอลปุ๊บเขี่ยบอลพอจังหวะต่อมาเห็นแล้วนะฮะว่าไอ้หำดอกูอะแม่งมายืนทางซ้ายไอ้สัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่หน้าขวามันไม่ใช่ปีกขวาแล้วพอไอ้หำมายืนทางซ้ายอ้าวไอ้สัตว์ เหวี่ยงสายตาดูโป๊ะโอ้โหเจอเซนเตอร์แบ็ก3ตัวยืนเรียงรายเลยนะทั้งอีเบิ้มลูกชอนะคนหั่นเนื้อลิซันโดมาติเนสนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งคือเจ้าหนูเอเดนเฮเว่นยืนกันนะ หน้าสลอนเลยเป็นหลังสาม ไอ้เราก็คิดในใจ โอ้ย คือไม่เข้าใจอโมริมนะครับนัดที่แล้วผลงานดีคือจะบอกว่าสับขาหลอกเหรอโอ้โหสับขาหลอกสมมติกูเป็นกุนซือวูฟกูคงแบบโอ้ยอีแมนยูเล่นหลังสามตอนแรกเราคิดว่ามันจะเล่นหลังสี่แล้วอยู่ดีๆมันมาเล่นหลังสามกูยับไม่ได้ทุรนทุรายเหลือเกินทำไมมันเป็นแบบนี้ไอ้ไฟ ไม่มีกุนซือคนไหนเขาแบบโอ้ยเฮียอะไรแบบนี้หรอกมึงไม่ต้องไปสับขาหลอกเขา แม่ง เจอวูฟเล่นในบ้านย้ำเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโรงละครแห่งความฝันดูปากโรงละครแห่งความฝันไอ้สัตว์ กองเชียร์มึงแม่ง 70,000 คน มึงกลัวเหี้ยอะไรนักหนา ถามว่าไอ้หลัง3กับ 4-2-3-1 มันต่างกันยังไงคือตัวรุก 4-2-3-1 มันเยอะกว่า นะครับตัวรุก 4-2-3-1 มันเยอะกว่าคือมันไปถอดเอาเซนเตอร์แบ็กออกไปคนนึงและเกมแบบเนี้ย เจอบ๊วยอะแล้วเป็นบ๊วยที่ไม่มีสภาพเป็นบ๊วยที่ผลงานห่วยแตกที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกมึงจะกลัวอะไรมึงจะปอดแหกมึงจะตาขาวอะไรนักหนา มึงจะเป็นจะตายอะไรอ๋อนึกออกแล้วคือ ถ้าปรับใช่ไหมนะนัดที่แล้วปรับและได้รับความชม เฮ้ยถ้าใช้ต่อถ้าปรับต่อถ้าใช้ต่อถ้าติดตั้งสูตร 4-2-3-1 ต่ออ๋อ เดี๋ยวมันเสียตัวตน อุ้ยมันเสียศักดิ์ศรีไม่ได้ กูยึดมั่นถือมั่นของกูอยู่ดีๆ มึงจะมาชื่นชมมึงจะมาแบบโอ้โหเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยมึงจะมาบอกกูยืดหยุ่นไอ้เหี้ยเสียตัวตน ไม่ได้ กลับไปเหมือนเดิมและที่สำคัญวูฟเขาเล่นหลังสาม หลังสามต้องเอาหลังสามมาชน <laughs> อะไรแบบนั้น แล้วขอโทษนะฮะ สิ่งที่เห็นในเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับวูฟแฮมตัน คือ ผู้มาเยือน นะเล่นไปเล่นมาไม่ได้เป็นรองนะครับ ชัดๆเลยเอาบอลเข้าไปถึงแดน3เอาบอลเข้าไปถึงพื้นที่สุดท้าย ได้มากกว่าเจ้าถิ่นอย่างปีศาจแดงด้วยซ้ำ สถิติแม่งขึ้นมาตลอด นะวูฟแม่งเอาบอลเข้าเขตโทษได้มากกว่าเอาบอลเข้าไปถึงพื้นที่สุดท้ายได้มากกว่า โอกาสจบสกอร์ก็ไม่ได้เป็นรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะแล้วมีบางช่วงบางตอนของเกมที่ครองบอลบุก ขึงใส่เจ้าถิ่น แบบไม่เกรงใจใคร แล้วขอโทษอีกครั้งนะไอ้ประตูนำของแมนยูไอ้ประตู 1-0 น่ะ เอาตรงๆนะ เด็กผีอย่าว่ากัน แม่งฟลุก fucking fluke คือจังหวะนั้นไม่ได้จังหวะเข้าทำด้วยทีมเวิร์กไม่ได้ว่ามีรูปแบบมีไอเดีย มีความหลากหลายอะไรเลยมันก็แค่ไอ้เจ้าหนูไอเดนเฮเว่นแม่ง ขึ้นมาแย่งบอลได้ดีต้องชื่นชมแย่งบอลเสร็จแม่งก็ให้บอลไปนะทำชิ่งกันเล่นกันหน้ากรอบเขตโทษก่อนที่โจชัวเซิร์กซี่จะตะบันไปฉลับ กองหลังของคู่แข่งเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเอง ถ้าไม่ฉลับผมว่าไม่เข้า แล้วมันก็เป็นจังหวะแบบคลุกคลิกนะฮะจังหวะแบบ กระดึงกระดังอะแล้วสุดท้ายแม่งยิงไปฉลับเข้านำ 1-0 ไม่ได้มาจากความแบบโอ้โหรูปเกมการเข้าทำที่แบบสวยงามเป็นทีมเวิร์กมีความดุดันกระซวกไส้แตกอะไรแบบนั้นเลยไม่ คือแม่งยิงแบบทุลักทุเลฉลับเปลี่ยนทางเข้า พอนำ 1-0 เฮ้ยเหมือนโมเมนตัมแม่งเหวี่ยงมาเว้ย วูฟแม่งออกอาการเป๋ห่าวนะฮะออกอาการแบบป้อแป้ป้อแป้ คือโดนแล้วยวบพูดง่ายๆในขณะเดียวกันแมนยูเหมือนได้ใจเหมือนบอลได้ใจเอาเว้ยแม่งเล่นไม่ดีเล่นสเปะสปะอยู่ดีๆกูขึ้นนำทีนี้ครองบอลบุกขย่มเลย นะบุกขึงอยู่พักใหญ่เลยเพื่อจะเอาประตูที่2พูดง่ายๆว่าพยายามจะฆ่าให้แดดิ้นให้แบบเอาแล้วก็ตีให้ตายอะไรแบบนั้น ครองบอลขึงนะบุกอยู่พักใหญ่ แล้วอยู่ดีๆ แม่งก็ฟีบลงไป นะแม่งก็เหี่ยว นะแม่งก็แผ่วลงไป ซะอย่างนั้น คือพอไม่ได้ประตูที่2ก็กลับมาเหยาะๆแย่ๆเหมือนเดิม แล้วก็ เสียประตู นะถูกตีเสมอในช่วง5นาทีสุดท้าย เหมือนเดิม นะเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนแบบเหมือนที่ผ่านมา มึงไม่เคยจดจำเลยนะเหมือนเดิมครั้งแล้วครั้งเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า one battle after another ไอ้เหี้ย เคยเสียไงก็เสียอยู่อย่างนั้นและขอบอกนะฮะ ไอ้ประตูที่แมนยูเสียเนี่ย แม่งเป็นการเสียง่ายๆอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วครับท่าน ถามหน่อยดิไอ้จังหวะที่ไอ้ดอกูแม่งงงออกหลังอะ ถ้า มันมีคู่แข่งเข้ามาอยู่ใกล้ๆมันมีคู่แข่งเข้ามากดดันมันมีแบบโอ้โหจังหวะแบบเฮ้ยมันจวนตัวมันแบบมันคับขันไหมไม่เลย นะ ไอ้ดอกูมึงก็ไม่สแกนซ้ายสแกนขวาก่อนจะมงไอ้เหี้ยมึงมาดุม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 บอลมาปุ๊บกูมงออกยอมเสียลูกเตะมุมโอ้ยปลอดภัยไว้ก่อนนี่ฮะยอมเสียลูกเตะมุมไอ้ส้นตีน แม่งให้กูเป็นคนหยาบคาย หนึ่งคือมึงไม่ควรจะเสียลูกเตะมุมมึงก็ทำให้มันเสียลูกเตะมุม นะหนึ่งคือ เกมมึงดีนะเกมกำลังดีๆอยู่กำลังขย่มอยู่คลองบอลอยู่ อยู่ดีๆมึงก็ แผ่วซะดื้อๆเอาอย่าว่าแต่มาตรฐาน ในฤดูกาลเลยนะฮะในระหว่างเกมพูดเป็นประจำว่า แมนยูอ่ะมันไว้ใจไม่ได้นะมันไม่มีความเสมอแม้แต่ในระหว่างเกมการแข่งขัน อ่ะไปเสียประตูอ่ะพูดผิดไปเสียลูกเตะมุมแบบไม่ควรจะเสีย อ่ะป้องกันลูกเตะมุมเขาเปิดมาบอลพุ่งมาเห็นเห็น บอลพุ่งมาหาตัวเองเห็นเห็นไอ้ดูมึงมงเสยไอ้เหี้ยหัวมึงเถิกใช่ไหมหัวมึงเถิกใช่ไหมไปดู หัวมึงเถิก หัวมึงเถิกแล้วมันลื่นเหรอ แม่งมงเช็ดมาเสาสองเขายืนโล่งๆโคคนเดียวเลยรูปแบบเดิมๆเสียประตูเหมือนเดิมถูกตีเสมอแบบโอ้โหไอ้เหี้ยเหนื่อยอ่ะเหนื่อยเชียร์เหนื่อยอ่ะ ใจดีสู้เสือเว้ย พักครึ่ง เดี๋ยวไปแก้เกม นะเดี๋ยวไปว่ากันใหม่เดี๋ยวไปกระตุ้นกันใหม่ไปปลุกระดมหน่อย นะรู้สึกว่า ครึ่งแรกดูมันอีเหลื่อยเฉยแฉะชอบกล เดี๋ยวครึ่งหลังอย่าลืม เกมแรกที่ไปเยือนโมลินิวส์กราวอ่ะก็โดนตีเสมอแบบนี้นำ 1-0 แล้วมันโดนตีเสมอช่วงท้ายเกมแล้วเดี๋ยวไปเร่งเครื่องไปอัดเต็ม speed ในครึ่งหลังเดี๋ยวยิงกระจาย ใจดีสู้เสือ บอกตัวเองในใจแบบนั้น เดี๋ยวครึ่งหลังมาแน่เดี๋ยวครึ่งหลังต้องได้ขี้หมูขี้หมาอาจจะชนะไม่เยอะแต่ขี้หมูขี้หมา เฉือนชนะสักหนึ่งประตูก็ยังดีเป็นของขวัญแก่แฟนๆวันส่งท้ายปีเก่า เปิดมาครึ่งหลังอ้าวไอสัตว์ แจ็คเฟลเชอร์ แจ็คเฟลเชอร์ดาวรุ่งจากโรงเรียนลูกกรอกคลนองวิทยาถูกส่งลงมา ถูกส่งลงมาครับครึ่งหลังลงมาถูกส่งลงมา ลงมาทำเฮียอะไรยัดเข้ มึงบ้าปะเนี่ยเฮียนัดที่แล้วก็เห็นอยู่แม่งเล่นไม่ได้ใจเย็นๆคือให้โอกาสเด็กโอ้ยเมื่อก่อนไม่เคยให้โอกาสเด็กเลยโอ้โหตอนนี้ตัวไม่มีมึงให้โอกาสเด็กจังเลยอุ้ยน่าชื่นชมให้โอกาสเด็กแต่ใจเย็นๆก่อนสิ ผมรู้ด้วยนะครับว่าทำไมไอ้แจ็คเฟลเชอร์ถึงได้ลงมาแทนโจชัวเซิร์กซี่ คือรูเบนอาโมริมเนี่ยแม่งมีนิสัยเสียแบบนี้ คือใครโดนใบเหลืองใครติดใบเหลืองเฮ้ยเฮียโดนใบเหลืองแล้วเหรอมึงออกมึงออกกูจะเอามึงออก ถ้าใครพลาดนะใครพลาดใครทำให้ทีมแบบเป็นต้นเหตุให้ทีมเสียประตูไอ้เฮียนี่คือความผิดเดี๋ยวกูเอามึงออกจำได้ไหมโยโร่เคยโดน เลยนี่โยโร่ก็เคยโดนพอพลาดปุ๊บโดนออกเลยให้มันเสียความมั่นใจกันไป ไอ้ดูมันพลาดไงจังหวะเสียประตูอ่ะ มันพลาดเพราะหัวมันเถิก บอลมาฉลับหัวมันไปถึงคู่แข่งเขาโหม่งเข้าประตู โอ้โห นี่ความผิดและไอ้ลูกไอ้ประตูที่มันยิงอ่ะก็บอกแล้วไงว่าฟลุกมันยิงฉลับเพราะนั้นถือว่าไม่มีความดีความชอบใดๆเว้ย เอาออกเลย ทั้งที่จริงๆเนี่ย ให้มันเล่นก่อนสิ15 นาที20 นาที แล้วค่อยมาว่ากันถ้าไม่ได้ค่อยเปลี่ยนตัวออกก็ไม่สายเพราะอะไรเพราะอย่างน้อยเนี่ย อาจารย์ดูไอ้ดูเนี่ยอย่างน้อยอ่ะ นะครับ มันยังคลองบอลได้เล่นบอลหน้าลายมันยังคลองบอลได้ มันยังมีประสบการณ์กระดูกมันยังแข็งกว่าไอ้แจ็คอายุยังไม่ถึง20โอ้ภาพตัดกลับไปดาเลนเฟลเชอร์ยืนอยู่กับเมียภูมิใจเฮียอะไร มันยังเล่นไม่ได้ใจเย็นๆมันดิบอยู่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปลง10 นาที15 นาทีอะไรแบบนี้ไอ้เฮียเอาลงตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเท่ากับเหมือนมึงต่อให้วูฟอะนะตัวหนึ่งดื้อๆและดูเห็นไหมฮะ ว่าแจ็คมันทำอะไรได้ไหมมันเล่นได้ไหมไม่มีเฮียอะไรโดดเด่นเลยเข้าใจว่ายังเป็นเด็กเข้าใจ นะว่าเข้าใจว่าแบบเฮ้ยมันต้องให้โอกาส แต่ คนที่ต้องควรโดนตำหนิคือผู้จัดการทีม มึงส่งไปทำไมมึงรีบทำไม สุดท้าย เอาชนะทีมบ๊วย ที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกไม่ได้ หรือใช้คำว่าไม่มีปัญญาดีวะ ครึ่งหลังเกือบจะโดนไม่โดนแหล่อีกตั้งหลายจังหวะยังดีที่เซเนอร์ลาเมนมันก็ยังไหวอยู่ จังหวะเข้าทำจังหวะสุดท้าย กลายเป็นคู่แข่งแม่งได้น้ำได้เนื้อมากกว่า เฮ้ย มันตลกนะฮะ พวกมึงแม่งเหมือนตัวตลกอะ ให้เขามาหัวเราะขบขัน ให้เขามาแบบโอ้โหล้อเลียนหยามเหยียด เยาะเย้ย แม่งไม่นึกถึงหัวอกแฟนๆเลย ผู้จัดการทีม ไอ้เหี้ยแค่ลูกทีมอะเคาะบอลไปเคาะบอลมาระบบหลังสามมันเป็นแบบนี้ไง เหตุผลที่มึงไม่เหนือกว่าเขาอะเพราะมันมีกลางแค่2คน แล้วกลาง2คนของแมนยูคนหนึ่งอูกาเต้คนหนึ่งกาเซมิโร่ คงไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากมาย นะคนหนึ่งอูกาเต้คนหนึ่งกาเซมิโร่ จากมีกลางสามจากเกมที่ชนะนิวคาสเซิลอยู่ดีๆ มึงก็เอาให้กลางสองให้เท่าเขา แต่เป็นรองเขากลางไม่ได้เหนือกว่าเขาแล้วดูคุณภาพในการจับบอลจ่ายบอล ผมนั่งหัวเราะตลอดทั้งเกม เดี๋ยวล้น เดี๋ยวขาด เดี๋ยวสั้นเกินไป เดี๋ยวยาวเกินไป เดี๋ยวแรงเกินไป เดี๋ยวเบาเกินไปเดี๋ยวจับกระชอกเดี๋ยวจับกระโดกกระเดก ต่อบอลกันตะกุกตะกักติดติดขัดขัด จังหวะเข้าทำเอาตรงๆนะ วูฟแม่งเป็นรูปแบบมากกว่าด้วยซ้ำ รูเบน อโมริม เอาตรงๆ ผมไม่ไหวกับมึงแล้วครับ ผมไม่ไหวกับมึงแล้ว นะ กว่าจะชนะ ทักนัด มันยากมันเย็น โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วนี่เจอทีมบ๊วยที่แม่งแพ้มา11นัดมึงไปหยุดสถิติที่เขาแพ้ติดต่อกันมา11นัดให้เขาซะอย่างนั้น <laughs> ถุยเหี้ย